สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ บันไดไฟฟ้านะครับ Toyota Majesty นะครับ งานตรงรุ่นนะครับ เป๊ะเลยนะฮะไม่มีเจาะรถ ไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับ ระบบ CAN bus นะครับ ไม่ต้องติดเซ็นเซอร์ที่ประตูนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ เราเอาแบบ Full LED มาเลยนะครับ มี LED ด้านข้างและบนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ ตัวระบบ CAN bus คุมผ่านแอปได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะฮะแล้วก็เล่นลูกเล่น อาจจะเป็นแฟลชนะครับ ไล่ไปอย่างนี้นะฮะ ตั้งเปอร์เซ็นต์ความสว่างได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับทำงานดาวน์โหลด CAN bus นะครับ เวลาปิดก็จะหุบให้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบบันไดยาวนะฮะตัวนี้ เป็นแบบบันไดยาวนะครับ เปิดประตูหน้านะครับ ก็ทำงานนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ประมาณนี้นะฮะเนี่ยครับ จะเล่นไปแบบไฟนิ่งๆก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น pattern ก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ปิดตัวดิเรามีไฟ2ตำแหน่งนะครับ บนบอร์ดกับด้านข้างนะครับ ที่อื่นจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ จะมีเฉพาะด้านข้างนะอันนี้ งานตรงรุ่นนะครับ ระบบ CAN bus นะครับสำคัญมากนะต่อเพิ่มแค่2เส้นนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะฮะโอเคนะครับผม จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ